สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมตะวัน Channel วันนี้ผมก็จะเปิดกาชานะ เดี๋ยวแป๊บนึงไปอ่านชื่อตัวละครแป๊บนึงก็ตัวละครที่ผมจะไปเปิดก็ตัวละครเป็นทางด้านของซันจิวินสโมกไม่ใช่แล้วโว้ย ก็จะเป็นทางด้านของผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ จีซัสเบอร์7นะครับจีซัสเบอร์7นะฮะ จีซัสเบอร์เจนนะฮะก็เป็นตัวละครที่ไม่อยากได้เท่าไหร่อ่ะอยากได้ซันจิอ่ะแต่เขาเปิดกันเยอะเลยว่ะเอาเดี๋ยวถ้าเป็นมันเหลือเดี๋ยวเปิดซันจิต่อนะฮะ ก็ต้องขอบคุณ ID จากพี่คนนี้มากนะครับที่ให้ผมนะอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ลิงก์ช่องเขาใต้คลิปนะครับผมลืมชื่อช่องเขานะแต่ต้องขอบคุณมากที่ทำให้ผมกลับมา comeback นะฮะกลุ่มโจรสลัดหนวดดำผู้ควบคุมหางเสือเรือแชมเปี้ยนจีสัตเบอร์เจนนะฮะตัดไปเลยตอนนี้ผมก็มีงบอยู่ประมาณ303เพชรเลขโคตรสวยแต่ทำไมมันเป็น333เพชรเอ่ย ก็เดี๋ยวเราจะเปิดกาชากันนะผมจะเอาเท่าที่ได้พอได้ปุ๊บหยุดปั๊บไปเปิดซันจิต่อครั้งก็เดี๋ยวเราไปโอ้ยประมาณเดี๋ยวผมคิดเลขแป๊บว่าผมจะเสียเท่าไหร่ถ้าผมเอาทุก step แป๊บนึงนะอยู่ในช่วงคิดเลขกับตะวันก็เราเปิดกันเลยแล้วกัน นะครับ ไม่รู้ได้ป่ะนะโอ้ย มัน teaser จังวะ ตัด มาแล้วครับผม ไม่ได้แน่ๆครับ หรือว่าจีสัตเบอร์เจนออกง่ายวะ โอนิกิริออกมาครับ skip ไป ได้แต่โอนิกิริออกมาอ่องอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราตัดไปกันต่อเลย มาครับทุกคนกล่องดำไม่ค่อยสวยนะ ก็ ภูดำอะครับก็ skip ไปดีรออะไร ได้ไอตัวกระเทยควายนะฮะเดี๋ยวเราตัดกันต่อเลย ผมน่าจะสุ่มรอบนี้รอบเดียวแล้วถ้าไม่ได้ก็อาจจะท้อแล้วนะฮะ ออกมาที่ลูกพ่องจีซันซันเดสนะฮะ โอ้ อย่างน้อยเราก็น่าจะได้ตัว80มาตัวหนึ่งมั้ง ได้คาคู่มา90นะเดี๋ยวเราตัดไปกันต่อทุกคนผมยอมว่าผมจะพยายามเอาไว้ครบทุก step แล้วกันถึงผมไม่อยากได้ไอตัวหานี่เท่าไหร่แต่เมื่อเป็น meta ก็เอาไปเลยก็ ไม่นะ เก็บไว้เปิด น่าจะรอบเดียวแล้วถ้าไม่ได้ผมถอดใจแล้ว ถอดใจทิ้งยงถังขยะละไม่ไหวไม่ไหว ค่าตัวแพงเกิน ถ้าการันตีอะป่ะทุกคนถ้าจะให้ผมกดการันตีกดไลค์ผมด้วยนะไม่กดเดี๋ยวผมจัดตูดคุณอ่ะก็ได้ผมทำใจแล้วเอาก็ได้วะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดการันตีกันนะครับถึงจะไม่อยากได้ก็เหอะนะ เกลือมากนะ ก็ผมลองไปเยอะเลยนะฮะก็ใครจะสมก็คิดดีๆแล้วกันนะแต่น่าจะเป็นเมตาหรือเปล่าผมไม่รู้ เฮ้ยได้มา2ตัวเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเดี๋ยวเราตัดกันเลยเฮ้ยทุกคนผมว่าควรสุ่มนะออกง่ายอยู่นะทุกคนออกถึง2ตัวเลยเว้ยคุยเปิดเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราตัดแป๊บ มาช่วงคิดวิเคราะห์กับผมจะให้สุ่มไหมแนะนำคนดูนะก็ ใครมีเหลือก็เปิดครับไม่มีก็ไม่ต้องเปิดง่ายๆครับคิดง่ายๆนะไม่ต้องคิดเยอะนะก็ใคร มีเหลือก็เปิดใครไม่ต้องการก็เก็บไว้นะครับ ก็ตามนั้นครับตามที่ผมพูดเลยว่าใครมีเหลือก็เปิดใครไม่ต้องการก็ไม่ต้องเปิดนะฮะก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาแก้เคล็ดขำๆนะฮะก่อนที่จะปิดคลิปนั้นนะ โอเคเราก็จะได้เศษนะนี่ผมเปิดเล่นๆเอาเศษนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บายครับ เฮ้ยทุกคนผมได้ว่า80เฉยให้ทุกคนเปิดเลยจีซัสเบอร์เจสออกง่ายมากเดี๋ยวตัดแป๊บ80เฉยตัดแป๊บสรุปว่าผมได้เหนือคางความคาดหมายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บายครับผมนะก็ไปเปิดได้ตัวนี้เป็นเมตา